ค่ะถ้าเกิดเราพูดถึงสหการประมูลหลายท่านอาจจะมองว่าจริงๆแล้วแค่ประมูลรถยนต์เมื่อวานคุณมะเหมี่ยวไปมาเนี่ยนะคะก็เห็นว่าการประมูลรถยนต์เนี่ยเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะคะจะมีอะไรเพิ่มเติมไปติดตามกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราเคยได้มาตรวจสอบภาพรวมทิศทางของตลาดรถยนต์มือสองกันที่สหการประมูลแห่งนี้นะคะแต่ถ้าพูดถึงสหการประมูลแล้วค่ะเขายังมีธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประมูลสินค้าอีกมากมายทีเดียวนะคะรวมถึงวันนี้จะพาคุณผู้ชมค่ะไปสัมภาษณ์พูดคุยกันด้วยกับทางด้านของผู้บริหารของสหการประมูลซึ่งนั่นก็คือคุณเอกพิทยาเอี่ยมคงเอกนะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของสหการประมูลค่ะที่ตอนนี้กำลังที่จะวางแผนระดมทุนเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะส่วนแนวโน้มของธุรกิจนี้จะมีความน่าสนใจกันแค่ไหนไปติดตามบทสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สหการประมูลจริงๆแปลว่าประมูลทุกอย่างนะครับ ตอนนี้เราประมูล core business จริงๆเป็นรถยนต์จริงๆครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ไซค์แต่ว่าเราก็มีประมูลแบรนด์ luxury ผมยกตัวอย่างกระเป๋าถือที่สุภาพสตรีชอบกันเนี่ยนะครับประมาณไตรมาสละครั้งเราก็มีจัดประมูลนาฬิกาที่สุภาพบุรุษชอบซื้อชอบขายกันเราก็มีประมูลครับบ้านเราก็มีประมูลนะครับที่ดินเราก็มีประมูลเครื่องใช้สำนักงานเราก็มีประมูลครับหุ้นเราก็มีประมูลจริงๆเราประมูลทุกอย่างเผอิญคนรู้จักเราในฐานะรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าเป็น core business เราคือ 22 ปีของบริษัทสหการประมูลเนี่ยเป็นบริษัทจำกัดนะครับซึ่ง พูดง่ายๆก็คือเป็น Family Company ก้าวนี้จะเป็นก้าวสำคัญของเราครับเราจะยกระดับบริษัทเข้าสู่เป็นบริษัทมหาชนซึ่งตอนนี้ระบบภายในของบริษัทเนี่ยเราก็ใช้ ระบบภายในที่บริษัทมหาชนเขาใช้ผมยกตัวอย่างเช่นผู้ตรวจสอบบัญชีเราก็ใช้ firm จาก Pricewaterhouse นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็เราก็พยายามที่จะยกระดับของบริษัทเราให้มันสูงขึ้นครับ คือแผนของเราจริงๆเราตั้งเป้าหมายไว้ช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับเราอยากเป็นบริษัท listed นะครับซึ่งแน่นอนครับอันนั้นก็เป็นแผนของเราที่เรากำลังจะมุ่งสู่ไปถึงจุดตรงนั้นครับ แล้วก็ผมคิดว่าก็น่าจะบอกได้ว่าเป็นบริษัท auction หรือบริษัทประมูลเนี่ย ไม่เกินรายที่ 3 ของโลกที่เป็นบริษัท listed คือตอนนี้เท่าที่ผมมีข้อมูลนะฮะถ้าเกิดผิดจากนี้ก็ขออภัยก็คือมีแค่รายเดียวอยู่ที่นิวซีแลนด์ นะครับนอกนั้นก็ยังไม่ใช่เป็นบริษัท listed นะครับแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเราเอาสมมุติเราพลาดข้อมูลเนี่ยก็ผมคิดว่า 3-4 อันดับแรกของโลกที่เป็นบริษัท listed ผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการเป็นนายหน้าเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความไว้เนื้อเชื่อใจ นะครับอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดสหการประมูลเนี่ยเราขายรถเนี่ยเราไม่ได้บอกว่าคันนี้ไม่ดีแล้วบอกว่าดี คันที่ไม่ดีเราก็บอกว่าคันไม่ดีเรามีตรวจสภาพนะครับคันที่น้ำท่วมเราก็บอกน้ำท่วม คันที่ดีเราก็บอกว่าคันที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับสโลแกนที่เราพยายามจะใช้ก็คือ Auction of Trust ก็คือสิ่งที่ท่านสามารถไว้วางใจกับเราได้เราพูดจริงทุกอย่างดีหรือไม่ดีเราก็พูดจริงเราขายรถตามสภาพนะครับผมว่าตรงนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคำถามก็คือว่าใครๆก็พูดได้ นะครับที่ว่าจะให้มันดีนะครับ เราก็บอกว่าก็ให้คนที่เป็นกลางในการตรวจสอบอย่างเช่นการเป็นบริษัท listed เนี่ยก็จะมีผู้ตรวจสอบเข้ามามีกลต.ควบคุมมีตลาดหลักทรัพย์ควบคุมมี audit firm ขนาดใหญ่ Big Four เข้ามาควบคุมนี่คือการยกมาตรฐานของเราขึ้นมานะครับคือเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นกลางแล้วเราบอกว่าเราดีคือเราพูดสมมติถ้าใครจะพูดให้ตัวเองก็ได้แต่นี่เราทำให้ดูว่ามีคนตรวจสอบเราผมว่านี่จะเป็นสิ่งสำคัญครับ ก็ปีที่แล้วเนี่ยประมาณเกือบ2 ปีนะครับเราก็ใช้ระบบ e-auction นะครับ e-auction ที่เราใช้เนี่ยก็มีทั้งภาพทั้งเสียงและมีการเคลื่อนไหวนะครับต้องเรียนอย่างนี้ครับ การที่เราจะบอกว่าระบบคอมพิวเตอร์ระบบไหนดีหรือไม่ดีเนี่ยเราต้องไปดูว่าคนใหญ่ๆโตๆในโลกนี้เขาใช้ระบบไหนผมยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะพูดถึงระบบ Office เราต้องบอกได้เลยว่า Microsoft Office เนี่ยตอนนี้ดีที่สุด ถูกไหมฮะระบบที่เราใช้ก็เหมือนกันครับทั่วโลกเนี่ยระบบ ทั่วโลกที่ใช้ก็ใช้ระบบที่เราใช้ผมยกตัวอย่างที่นิวซีแลนด์มีบริษัทหนึ่งชื่อบริษัทเทอร์เนอร์เป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในนิวซีแลนด์ก็ใช้ระบบนี้ เพราะฉะนั้นระบบที่เราใช้เป็นระบบที่พิสูจน์อยู่แล้วว่าเป็นระบบที่ดีที่สุดในโลกและในไทยเรามีลิขสิทธิ์เจ้าเดียว และทั้งภาพทั้งเสียงมีการเคลื่อนไหวปีหน้าเราจะเริ่มใช้การใช้ e-auction ผ่านมือถือครับซึ่งจุดนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ายังไม่มีใครเริ่มใช้ส่วนระบบอื่นๆที่เราใช้อยู่แล้วไม่ว่าเรื่องสต็อกออนไลน์สต็อก real time แอปพลิเคชันบาร์โค้ดในการที่รับรถเนี่ยนะครับเราก็ใช้มาอยู่แล้วในช่วงประมาณสักปีหนึ่งที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเรื่อง IT support เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญคือจริงๆหลักการมันมีอยู่ 2-3 อย่างหนึ่งเราจะให้บริการลูกค้าที่เร็วอย่างไรเที่ยงตรงอย่างไร ลูกค้านี่ไม่ได้หมายถึงผู้ซื้ออย่างเดียวนะฮะผู้เอารถมาให้เราขายด้วย นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเช่นรถส่งมาปุ๊บถ้ารู้ได้ไงว่ารถท่านอยู่ที่ไหนเรามีหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ IT สามารถมาช่วยได้อันที่2เนี่ย การทำธุรกิจ auction ค่าใช้จ่ายจริงๆเนี่ยอยู่ที่ 2-3 ส่วนครับหนึ่งก็คือเรื่องพื้นที่ นะครับไม่ว่าการพัฒนาพื้นที่การลงทุนพื้นที่นะครับ2คือคนนะครับแล้วก็2ส่วนนี้จะเป็น2ส่วนสำคัญใหญ่ๆที่เป็นค่าใช้จ่ายในเรื่องของการทำธุรกิจ auction ถ้าเราสามารถตอบโจทย์ในการเอา IT มาช่วยพวกนี้ได้มากเท่าไหร่ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยทำให้เราประหยัดในอนาคตมากเท่านั้นครับผมว่าเรื่องอาเซียนเนี่ยก็เป็นแผนงานของทุกๆบริษัท ที่วางแผนกันอยู่นะครับแต่ผมเล่าให้ฟังในไทยกันแล้วกันธุรกิจ auction ในไทยหรือธุรกิจประมูลในไทยตอนนี้เนี่ยจาก 22 ปีที่แล้วเนี่ยคนทำเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ 10 อันดับแรก 5 อันดับแรกเป็นคนไทยหมดแต่ล่าสุดเนี่ยอันดับหนึ่งก็คือเราเป็นคนไทยและคนไทยจริงๆนะครับไม่ได้เกิดมาจากคนที่นามสกุลดังๆสกุลดังๆนะครับเป็นคนไทยนะครับเบอร์ 2เป็นญี่ปุ่น เบอร์ 3 เป็นออสเตรเลีย ซึ่งตอนนี้คนถือหุ้นเนี่ยเป็นสหรัฐอเมริกา คน 4 ถึงจะเป็นคนไทยด้วยกัน คือเราต้องการจะทำให้รู้ว่า คนไทยด้วยกันก็สามารถทำธุรกิจได้ อย่างที่เรามาคุยกันตอนนี้เป็นไปรษณีย์ไทย ถ้ายังจำได้เนี่ยทุกครั้งที่เราจะเห็นว่านักธุรกิจไทยกับนักธุรกิจต่างชาติจับมือกันเราบอกนักธุรกิจไทยคนนั้นเก่ง สามารถดึงต่างชาติเข้ามาลงทุนได้ แต่เราอยากเปลี่ยนมุมมองครับ ผมคิดว่าคนไทยในหลาย ๆ คนก็มีความเก่งเหมือนกัน อย่างเช่นเรื่องโลจิสติกเนี่ยปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าไปรษณีย์ไทยมีจุดแข็ง เพราะฉะนั้นการจับมือกับไปรษณีย์ไทยเนี่ยก็เป็นการทำที่ให้ทุกคนรู้ว่าคนไทยกับคนไทยจับมือกันก็สามารถทำธุรกิจได้ครับถ้าเราแข็งในประเทศแล้วเนี่ยใน 2 ปีกว่าข้างหน้าเนี่ยเรามีแผนในเรื่องของการขยายสู่อาเซียนอยู่แล้วนะครับถ้าเราไม่ออกไปเขาก็เข้ามาแน่นอนฮะเพราะตลาดในประเทศเค้กก้อนใหญ่มากครับรถตลาดในระดับล้านกว่าคันเนี่ยสหการประมูลเราขายเยอะที่สุดในอาเซียนเนี่ยนะฮะเราขายแค่ 30,000 กว่าคันเองฮะ 40,000 คันนะฮะ เพราะฉะนั้นตลาดล้านคันเนี่ยต้องมีคนเข้ามาแน่นอน ผมอยากให้ดูตลาดง่ายๆ convenience store เราก็บอกว่าโอ้โหตลาดใหญ่มากแล้วก็มีเจ้าใหญ่อยู่เจ้าเดียว บอกลองดูฮะอีกไม่เกินปี 2 ปีก็มีคนทำมาแข่งคล้ายๆกันฮะในวงการรถยนต์ก็คล้ายๆกัน เราก็พยายามที่จะรักษา market share ของเรานะครับ แล้วเราก็พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่า คุณจะ auction of trust ในตัวเราได้ยังไง เรามีมาตรฐานยังไง ผมว่าตรงนั้นถามว่ากลัวไหมคือทุกการแข่งขันเนี่ยเราประมาทคู่ต่อสู้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เราก็ชกเฮฟวีเวทอยู่แล้ว เพราะคนที่เข้ามาเบอร์ 2 เบอร์ 3 ที่แข่งกับเราอยู่ตอนนี้เนี่ยก็เป็นบริษัทที่ใหญ่มากในต่างประเทศ อย่างเบอร์ 3 ตอนนี้เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลก สมมุติถ้าในกรุงเทพเนี่ยเรามี 3 สาขา มีที่สำนักงานใหญ่ที่เหม่งจ๋าย แล้วก็มีที่ไปรษณีย์ไทย แล้วก็มีที่รังสิตคลองแปดโดยเฉพาะไปรษณีย์ไทยที่นี่นะครับ ผมว่าเป็นมิติใหม่ก็คือว่าท่านผู้ชมที่ต้องการจะซื้อรถเนี่ยท่านสามารถลองขับได้ นะครับ ผมเข้าใจว่าไม่มีที่ไหนให้ท่านลองขับ ท่านลองขับแล้วท่านไม่อยากได้ ท่านก็ไม่ต้องประมูลฮะ ท่านลองขับแล้วอยากได้ท่านค่อยประมูลนะครับ นี่คือที่ไปรษณีย์ไทยซึ่งเรามีอยู่แล้วทุกๆวันอาทิตย์ แต่ว่าพิเศษสุดทุกๆไตรมาสหรือต่อไปอาจจะทุก ๆ เดือนนะฮะวันศุกร์อย่างที่เราคุยกันตอนนี้เนี่ยท่านก็สามารถมาประมูลรถได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้ท่านนะครับในเรื่องของการเข้ามาซื้อขายรถ แต่ผมอยากจะมองอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดเราคุ้นเคยกับเรื่องของ eBay เราคุ้นเคยกับระบบอะไร นั่นก็คือธุรกิจประมูลนะครับ แต่เป็นการประมูลผ่านเน็ต คือผมกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าการประมูลของทุกอย่างอยู่แค่เอื้อมของคุณ และคอนเซปต์ของการประมูลนะครับจะเป็นคอนเซปต์ที่ผู้ซื้อผู้ขายมาชนกัน เพราะฉะนั้นผู้ซื้อจะซื้อได้ราคาถูก ผู้ขายจะขายได้ราคาแพงครับ
ค่ะได้ทราบรายละเอียดจากผู้บริหารแบบนี้แล้วนะคะก็คงจะเห็นค่ะความสำคัญของการระดมทุนในครั้งนี้ของสหการประมูลนะคะว่าจะเป็นอีกก้าวสำคัญของธุรกิจของเขาค่ะถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะในการเข้าไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI ก็จะนำเสนอให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามกันต่อเนื่องอย่างไรก็รอดูต้นปีหน้ากันด้วยนะคะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ค่ะทางสหการประมูลได้ยื่น filing เวอร์ชันแรกไปให้กับทางกลตเมื่อวันที่
ค่ะ
4 ตุลาคมนี้นะคะ
อืม
ว่าจะมีการขาย IPO จำนวน 70 ล้านหุ้น หรือว่าคิดเป็น 24.14% ของทุนจดทะเบียนของบริษัทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีบริษัทหลักทรัพย์ Country Group เป็นที่ปรึกษาทางการเงิน เราคงจะต้องรอกลตกันก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคิดว่าราคา
ค่ะ
IPO แล้วก็วันกำหนดการซื้อขายก็คงจะออกมาในไม่ช้านี้นะคะ
อืม ค่ะ
ยังไงก็รอละกันสำหรับท่านใดที่อยากจะลงทุนในหุ้นว่าที่หุ้นน้องใหม่ตัวนี้ค่ะ
อืม ใช่ค่ะก็จะไปจดทะเบียนในตลาด MAI ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ